สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยว I Love Farm Cafe กันนะคะ เข้ามาแล้ววิวดีมากเลยค่ะทุกคน เขาตกแต่งแบบเหมือน farm เลยนะคะ คือสวยมาก เราก็จะพาทุกคนนะคะไปหาที่นั่งกันนะคะ ที่นี่มีที่นั่งแบบหลายแบบหลายโซนมากๆเลยค่ะทุกคน มีทั้งในแอร์แล้วก็ข้างนอกนะคะ วันนี้พวกเราก็จะเลือกนั่งข้างนอกกันนะคะ ไปกันเลย พวกเรานะคะเลือกที่นั่งริมคลองนะคะ พี่เขาก็เอาเมนูอาหารมาให้เราดูด้วย โต๊ะที่นี่คือที่นั่งเยอะมากทุกคน เยอะจริงๆ เราก็จะมาดูเมนูอาหารกันเลย เราลองเปิดดูแล้วจะบอกว่ามีเมนูน่ากินเยอะมากเลือกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ เยอะจริง แล้วก็ถ้าเรานั่งโต๊ะไหนพี่พนักงานก็จะเอาพัดลมมาเปิดให้แบบนี้เลยทุกคนคือดีมาก พนักงานที่นี่บริการดีมากเลยค่ะ
จะใส่รองเท้าเข้าไปได้เลยเหรอ
อุ้มได้ไหมนะ
เฮ้ยคิดถึงอ่ะ
อุ้มได้ไหมอ่ะ เขาห้ามอุ้มนะ
ไอคิวอ่านป้ายเขาห้ามอะไรบ้าง ห้ามอะไรบ้าง
ห้ามอุ้มกระต่ายกับ
เออ
แล้วเราเงียบๆยาก มันก็เป็นเนี่ย
คิวลงไปดูสิอันนี้เป็ดใช่ไหม
อุ้ย
น้องชอบอยู่ใต้เก้าอี้เหรอ เออตัวนี้วิ่งไวมากเลย
เราก็จะเดินลงมาดูแบบนี้เลยค่ะทุกคน คือมีน้องเป็ดด้วยนะคะ ทุกคนเยอะมาก
ไปไหน
ไปปั่นเป็ดลอยฟ้า
คือน้องเราก็จะพาเราไปปั่นเป็ดระหว่างรออาหารนะคะ
โอ้ดูแดด
ทุกคนไปกันเลยโกโก้ แดดจ้ามาก แต่ว่าที่นี่มีที่นั่งเยอะจริง ๆนะคะ นี่บรรยากาศสุดยอด
แดดร้อนเป็นอ่ะ
ใครมาที่นี่คือไม่ต้องกังวลเรื่องที่นั่งเลยทุกคนมีให้เลือกเยอะจริงๆนะคะมีหลายโซนมาก
ทุกคนคือบรรยากาศดีมากถ้ามันเย็นกว่านี้ อันนี้มีแทมโพลีนให้เด็กเล่นด้วยนะคะ
ฟรีนะคะทุกคน แต่ว่าเรือเป็ดก็ปั่นฟรีเหมือนกันนะคะ คือดีมากเลย แล้วก็ยังมีสนามเด็กเล่นให้เด็กเล่นฟรีนะคะ คือของเล่นในนี้เล่นฟรีหมดเลยค่ะทุกคน ยกเว้นรถ
Go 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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยวอยู่เนี่ย
โอ้ยมีน้องแก่ด้วยฝั่งนี้
แค่จะไปเร็วชนไหมน่ะ
ชนไหมไม่ชนไปเลยไปเลยเร็ว
เฮ้ยเรือ
เรือเป็ดปั่นฟรีค่ะทุกคน ชิวเซไฮ นี่มีคันโยกให้บังคับอยู่มาเล่นกับน้องสองคนนะคะ เร็วๆเฮ้ยน้องก็ใส่ แรกๆก็สามัคคีกันแต่ตอนนี้นางบอกให้ฉันปล่อย
อาหารมาส่งแล้วค่ะ คือน่ากินมาก ชูโป้งไปหนึ่งแมตช์
ฟรี
อ๋อนี่เรียกว่าอะไร เรียกอะไร
หอยใหญ่มาก
ไม่ใช่อายุ
อันเมื่อวานที่บ้านเราอะไร
เฮ้ย
อันนี้อะไร
โอ้ย
อันนี้อะไร
อุ้ยน่ากินมาก
อันนี้อะไร
กุ้ง
บ้านเราอะไร
กุ้ง อุ้ยแม่จานใหญ่มากเลยวะ
อันนี้กุ้งนะฮะน่ะ
ดื้อมาก
อันนี้นะฮะน่ะ ชื่อปลาเต่าเองพ่อ
เครื่องดื่มคือแซ่บมากค่ะ
เดี๋ยวเราไปปั่นเป็ดกันต่อนะครับเดี๋ยวตอนนี้พักกินข้าวก่อนนะครับ
หอยใหญ่มาก กินแซ่บกินนัวกินหมดก็บ้านเรานี่แหละจ้า หลังจากนี้พ่อกับแม่ก็จะไปเล่นกับเราด้วยนะคะทุกคน คือมารอบนี้คือเราเล่นคุ้มแล้ว
อันนี้เราก็ มีแม่เราจะไปด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะนั่งกันทั้งครอบครัวเลยนะจ๊ะ คันนี้นั่งได้4คนเลยนะคะทุกคน นี่ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ พ่อเรากำลังไปเช่ารถมาขับ นี่ทุกคนรถมินิมาก คนตัวโตมาก มาดูกันนะคะ พ่อกับน้องเรา มาแล้วมาแล้ว มาจ้าโชเฟอร์มารับแล้ว แล้วเราก็ได้ขึ้นรถมาเป็นที่เรียบร้อยถึงจะเบียดกันหน่อย
ค่าชนนะคะ ปรับจุดละ500ใช่ไหมพ่อ แล้วก็สองรอบเหรอ สองรอบ100เหรอพ่อ สองรอบ100 บาท
แต่ถ้าเป็นรถแบบยาว
คือเป็นกิจกรรมที่เราชอบมากทุกคนถึงจะแออัดไปหน่อยก็ตาม
พ่อเบรกเหรอ อ้าวทำไมน้องอันนี้อาบีหรืออาเธอร์ น้องอาบีกินอาหารกระต่าย
รอบสองก็จะส่งคุณแม่ไปแทนจ้า ทุกคนมันมีไก่ด้วยนะ น่ารักมาก แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคือพันธุ์อะไรนะคะ สำหรับใครที่จะมาคาเฟ่นี้นะคะ ทุกคนคือจะบอกว่าน้องแกะชอบไปตากพัดลมมาก คือใครมาจุดนี้คือน้องจะอยู่บ่อยมาก แต่ว่าน้องน่ารักมาก
นี่อาเธอร์ อาเธอร์น้องอาเธอร์
มีสองตัว
จับได้เหรอ
อาบีกับอาเธอร์จับ
เฮ้ยทุกคนน้องให้เราจับด้วยคือน่ารักมาก
เบิ้งป่าพระเบิ้ง
กลับกันแล้วนะคะวันนี้มีความสุข
นี่ นี่
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ